เฮ้ยไม่แซงเราไม่ต้อง ฮะ ล่วงแล้ว ทำไมวะเงียบเลยนะ เงียบเลยอะ กลัว โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม Bus Turbo Channel เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้เราก็จะไปขับรถเล่นประเทศเพื่อนบ้านนะ หาดหาดหาด มากันหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ห้าคันหกคัน คลิปนี้ก็ ผมก็เปลี่ยนกล้องเปลี่ยนไมค์เปลี่ยนอะไรใหม่หมดแล้วนะเพราะว่าคนที่ดูคลิปเก่าๆก็จะเป็น ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูรูปนี้ แล้วตอนนี้ผมได้กล้องได้หมวกใหม่แล้วก็เป็นแบบนี้ ก็ อยากเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องลงทุนหน่อยนะทุกคน เสียเงินเนี่ยครับซื้อ GoPro โอ้ย หมดตูดไปเลย ก็เลยว่า ชุด หัวฉีดก็เลยเอาพักไว้ก่อน ตามไม่ทันนะก็ออกไปก่อน อันนี้ก็หกชักห้านะสี่วาล์ว รถมีปัญหานะว่ายังไม่ได้จูนใหม่คันนู้น แต่เจ้าของเจ้าของรถมันเสี้ยนมันเลยเอามาขับก่อน รถเยอะนะ แต่ก็พอได้อยู่รถเราเพราะว่าผมใส่หมวกกันน็อกนะมันก็เลยแบบ มันเลยแบบเหมือนแบบมันโต้ลมกันไปคนอื่นก็ไม่ได้ใส่หมวกแต่ว่าอยากให้ปลอดภัยก็ให้เน้นใส่หมวกดีกว่าครับ รถผมมันเหมือนแบบหนืดๆยังไงก็ไม่รู้อะมันแบบกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งดังแบบยังไงก็ไม่รู้อะ งงงหรือว่ามันแบบ เออมันหลายทริปแล้วอะ มันไปหลายทริปแล้ว โอเคครับเติมน้ำมันกัน แล้วนะ พวกผมรถคาบูครับ เก้าห้าก็พอ ไปเลย
ไม่น่ามาเลยหนักหน้า
ทำไมอ่ะ
วิ่งไม่ออกแล้วนั่นอีก
เสร็จแล้วไปวนนู่นเด้อบอล ตามพาไป ยาวเลย
ไหนยาว
นู่นตรงไปเลยเลยพุทธลาไปอีกอ่ะ
ไปได้ไกลเดี๋ยว
เออไปเถอะน่ะ
ไม่เล่นนาหาดดีกว่าเส้นยาวเดี๋ยว
โอ้ยนาหาดมันมีแต่ฝุ่นเชื่อพี่นี่ไปเล่นนี่ดีกว่า
บุพลาไปเป็นนั่นเอง บอบอถนนบุรี
ถนนทำใหม่แล้ว ถนนทำใหม่หมดเลย ไปไปไป มันดังๆไงไม่รู้ว่ะ หนังโซ่เราลิ้นหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจนะ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่นั่นแหละ ขับรถเล่น ยามเย็นนะครับ เอา หืม
ไปทางไปไปอัพลูกไป
ไปเด้ แบงค์ผู้สาวแบงค์ผู้สาว <laughs>
แต่ประมาณเด็กมาได้
โอ้ พี่ท็อปโดนนะ พี่ท็อปโดนนะ <laughs> ไม่ไหววะไม่ไหวไม่ไหว โอ้ โหลูกพี่ควันน้ำปิดเลย ไปก่อนนะครับ รถผมเหมือนโชคหน้ามัน มันจะเสียหรือเปล่าวะมันมันไม่ซับอ่ะมันดึกดึกดึกดักดักดัก ในเขตชุมชนเราก็ขับระมัดระวังนะครับเพราะว่าเวลานี้มันเป็นเวลาเร่งรีบ ใครๆก็รีบ แต่ว่าพี่คนนี้เขาจะไปไหนครับ <laughs> พี่จะไปไหนครับเนี่ยโอ้พี่จะจอดเอาผมไปก่อนนะครับ ไอบอลอยู่ข้างหลัง ไอบอลอยู่ข้างหลังน่ะ รถเยอะ ก็ ชิวๆครับ ไม่แซงแล้วพี่ท็อป ใครเป็นไรอ่ะ เอา ร้อยบอลร้อยบอลเป็นไรอ่ะ ไอบอลเป็นไรพี่ เป็นไรบอล ฮะ ล่วงแล้ว ทำไมวะเงียบเลยนะ เงียบเลยอะ กลัวแล้วมันรถมึงมันวิ่งอืดๆวะ ใช่นะเออว่ะ เอา สตาร์ทไม่ติดเลยติ หาว่า เรียบร้อยลูกแตก
กลัวแล้วเสียงมาตะกี้ มันตำทอทีนึงเป็นเลย แม่งต้องตะลุบทีเดียวไปทั่วเลยรถ อะไร ไม่รู้
ลูกแตกแล้ว
กูบอกรู้ไหมทำไม
เอานะครับ ร้อยบอลมันก็น่าจะล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวต้องไปแกะดูกันอีกทีนึง แต่ว่ายันหนีก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะมาหา รถก็เยอะเหลือเกินไป ไอ้เหี้ยว่าเกียร์ ไอ้แบงค์พี่ว่าเกียร์น้อง แม่งเอ้ย ว่าวเกียร์ว่าวเกียร์ พี่ว่าวเกียร์น้องพี่ว่าวเกียร์ เกียร์เป็นที่อะไรวะ ไปทางไหนเออไปทางนี้เลย อืมมันไม่อ้อมหลายนะทางเนี้ย นี่นะครับทะเลน้ำจืดเขาเรียกอะไรไอ ฮะไอเขาเรียกอะไรนะผมก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเด็กวัยรุ่นชอบมานั่งกันนะ มันก็บรรยากาศดีนะตอนเย็นๆนั่ง ชมลมเฮ้ยนั่ง อิ่มลมชมวิวเออนั่นแหละนั่นจะถูกแล้วครับ เออ อุ้ยถนนแตกแสดงว่าน้ำน้ำน้ำลงมาโอ้น้ำลงมาจากตรงนี้ ซ้อถนนพังหมดเลย โค้งโค้งโค้งรถผมมันก็เลี้ยวไม่ค่อยจะได้ด้วย นี่นะเขาก็มาออกกำลังกงกำลังกายกันตรงนี้ วิ่งแล้วก็ ท่อดังนะเราก็ไม่รบกวนเขาขับได้ขับเบาๆก็ขับนะครับ แบงค์นู่นไหมแบงค์นะ อ่ะไปไปหาสาวติ ไปไปหาสาวติไปดูสาวเนี่ย
ทางนี้ไม่ค่อยมีใครไปเขานั่งอยู่ฝั่งนี่อะ
เออเอา เราจะไปจอดอยู่บ่องไหนล่ะ
จอดทางช้างเขาเนี่ย
เออ เฮ้ยมันมันลงไปไม่ได้นี่หว่าใช่ไหมแบงค์
ทางทางลงอยู่ฝั่งนู้น
มันลงได้เนี่ย
น้ำขึ้นแล้วมั้ง
เออน้ำมันขึ้นแล้ว
ไปไม่ได้แล้ว แต่จะบอกที่คุณโคตรหลายอะบอกเลย
รถมันจะพังอยู่แล้วนะรอยรอยบอลน่ะ เพราะว่าพี่เห็นมันวิ่งอืดๆเนี่ยปกติมันจะไม่อืดเนี่ย อันนี้แม่งเหมือนอืดๆยังไงไม่รู้อะ นั่งตรงไหนแบง
ได้หมดแล้วหาที่จอดได้ อากาศโอ้ไม่ได้แอคสาวนะหาเลย
ไม่มีไม่มีวันนี้เขายังไม่มาหรือเปล่า นี่ครับ
ฝุ่นโคตร
เรียบร้อยดี
ไม่ถ้าบอลเลนบอลเลนเลนกลาง ไอ้แต่เลนกลางเราวิ่งหลายคันเราฝุ่นแรงลืมเลยอ่ะ ขนาดนั้นยังข้างอ่ะ